สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบเจอกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้ยืนอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้เอมมี่อัปเดตนะคะสต็อก Fortuner นะคะคันด้านหน้านี้เลยเป็น Toyota Fortuner 2.4V ขับ 2 นะคะปี 2019 ตัวนี้นะคะ ราคา 999,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์ใช้งานไปที่ 119,000 กิโลนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะยังได้สิทธิพิเศษดอกเบี้ยลดโดนใจนะคะเริ่มต้นเพียง 2.59%เท่านั้นสำหรับใครสนใจคันนี้นะคะติดต่อมาได้เลยนะ ที่เบอร์ 0967252736 ค่ะ ลิงก์ ID Line นะคะทิ้งไว้ให้ด้านล่างในแคปชั่นเรียบร้อยนะคะสำหรับใครสนใจขอรูปภาพรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะค่างวดในการผ่อนทักไลน์มาได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ 999,000 บาทนะคะลูกค้าสามารถจัดยอดไฟแนนซ์ได้สูงสุดเลยฟรีดาวน์นะคะออกรถ0 บาทได้จริงค่ะสำหรับตัวนี้นะคะใครที่สนใจติดตามชมคลิปนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะสีเดิมโรงงานเลยนะ สีขาวมุก สภาพค่อนข้างสวยงามเลย ดวงไฟหน้านะคะไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะเป็น bi-beam LED พร้อมกับไฟ LED ด้านหน้าค่ะ 4 ดวงด้วยกัน นะคะ สวยงามมากๆนะ ตัวกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ค่ะป้ายทะเบียน 8กไก่พสำเภานะคะ 462 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ใช้งานกันเลยนะ ตัวนี้นะคะติดตั้งประตันหมอกจากโรงงานให้เรียบร้อยนะคะพร้อมกรอบโครเมียมอย่างสวยงาม 999,000 บาทเท่านั้นนะคะจากยอดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะออกรถ0 บาทผ่อนเพียงเดือนละประมาณนะคะ16,000 บาทเท่านั้นไม่เกินนี้เลยนะสำหรับใครสนใจรีบติดต่อได้เลยนะคะรถ Toyota Fortuner นะ 2.4V ขับ 2 นะคะปี 2019 สีขาวมุกสภาพสวยงามคันนี้นะคะตัวล้อแม็กนะคะได้เป็นล้อแม็กอลลอยโรงงานสภาพดีเลยนะคะสี two-tone นะคะพร้อมยางปี 19 นะคะเดี๋ยวยางเสื่อมสภาพแล้วเดี๋ยวเอมมี่เปลี่ยนให้ใหม่ นะฮะจัดยอดเต็มฟรีดาวน์เลยนะ ผ่อนเป็นละ 16,000 บาทเท่านั้นต่อเดือนสำหรับใครสนใจนะคะรีบเลยติดต่อมาได้เลยนะที่เบอร์ 0967252736 ค่ะ ได้รถสเปคนี้นะคะ PPV ในราคา 999,000 บาทเท่านั้นนะคะคุ้มค่ามากๆค่ะพี่ขาสำหรับตัวกระจกมองข้างนะคะก็สีเดียวกับทางตัวรถเลยสีขาวนะคะมีไฟเลี้ยวให้ตรงนี้นะคะไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเลย ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะคะฟิล์มรอบคันเนี่ยประมาณ 60 รอบคันเลยนะ สภาพก็ค่อนข้างดีค่ะ ฟิล์มยี่ห้อด้วย นะคะ กันศาสตร์ตรงรุ่นของ Fortuner ค่ะ เดี๋ยวพาชมด้านในรถกันนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดู นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันเลยนะ ตัวนี้นะคะ หน้าจอเรือนไมล์เป็นหน้าจอดิจิตอลค่ะ ก็สวยงามนะคะตรงรุ่นเลยสำหรับรุ่น Fortuner สำหรับใครสนใจคันนี้นี่เลย 119,758 กิโลค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้นะ ไม่กอไม่กลับนะคะพี่รถบ้านมือเดียวนะคะ เช็คศูนย์ประวัติศูนย์มีครบค่ะสำหรับตัวหน้าจอนะคะคันนี้เป็นหน้าจอ เดิมๆโรงงานของทาง Toyota เลยนะคะ หน้าจอนี้สามารถเชื่อมต่อนะคะบลูทูธฟังก์ชันต่างๆทุกอย่างได้หมดเลยค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นพวก Navigator นะคะระบบนำทางแม่นยำทุกอย่างมีให้ครบหมดเลย ตัวแอร์นะคะเป็นแอร์ออโต้แล้วนะคะก็ปรับอุณหภูมิด้านในภายในรถให้เรา นะคะก็ถือว่าสะดวกสบายนะคะทันสมัย ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะพี่นี่เกียร์ออโต้ขั้นบันได นะคะก็สวยงามนะพัสดุด้านในนะคะก็ค่อนข้างดีเลยสำหรับรุ่นนี้ นะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะมี multifunction ให้เต็มรูปแบบเลยฝั่งซ้ายนะคะจะ control หน้าจอฝั่งขวานะคะ control เรือนไมล์นะคะก็ มี Paddle Shift นะคะ ให้เรียบร้อยสำหรับตัว 2.4 รุ่นนี้นะคะปี 19 เบาะนะคะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะสำหรับเบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วก็เบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะสีน้ำตาลเข้มเนาะเดินด้ายสีขาวนะคะก็อาจจะมืดหน่อยนะคะแต่ว่าเบาะเนี่ยเป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มถือว่าสวยงามนะคะภายในสวยดูแลดีมากๆเลยเจ้าของเดิมนะคะที่พักแขนนะคะที่เก็บสัมภาระจุกจิกมีให้ครบหมดเลยสำหรับรุ่นนี้ นะคะ ก็ สำหรับใครสนใจนะคะตัวนี้นะโอนจองล็อกรถได้เลยนะเพียง 5,000 บาทนะคะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะนอกสถานที่ทั่วประเทศเลยทุกจังหวัดตัวกระจกทั้ง4บานปรับออโต้หมดเลยนะคะทั้ง4บานนะคะเซ็นทรัลล็อกนะคะกระจกหูช้างนะพับเก็บปรับไฟฟ้าพวกนี้มี ลวดลายให้สวยงามนะคะสำหรับ Fortuner 2.4 นะคะปี 19 คันนี้นะคะก็เป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะบอกเลยว่าสวยงามสำหรับนะคะ ด้านหลังเดี๋ยวพาดูฝั่งนู้นนะฝั่งนี้มืดสักครู่หนึ่งสำหรับนะคะที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะก็จะมีตัว ที่เสียบ USB ให้นะคะ มีที่เสียบ USB ให้เนาะแล้วก็จะมีปลั๊กให้นะคะปลั๊กไฟบ้านเนาะมีให้ ก็สำหรับตัวนี้นะปี 19 ไมล์ 119,000 กิโลเท่านั้นค่ะพี่ใครสนใจนะคะติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์ 0967252736 ค่ะรถคันนี้นะคะรถบ้านมือเดียวของห้างป้ายแดงเลยพี่นะสภาพสวยงามเลยได้เป็น Fortuner ปี 19 สเปค 2.4V ขับ 2 นะคะสีขาวมุกไมล์ 101,000 นะคะ 110,000 กิโลเท่านั้นนะคะคันนี้ก็ประตูด้านท้ายนะคะเป็นประตูออโต้ก็แค่คลิกทีเดียว นี่สภาพดีมากๆสำหรับรุ่นนี้ ใครสนใจตามหาอยู่นะคะอยากให้เข้ามาชมเลยนะ ตอนนี้สต็อกของเรามีค่อนข้างมากมายเลยรุ่น Fortuner มาถึงในส่วนตัวของน็อตนะคะ น็อตฝากระโปรงท้ายก็นี่เลย เดิมๆโรงงานไม่เคยขยับ ไม่เคยมีการแกะการไขนะคะน็อตทั้งสองตำแหน่ง นะคะนี่สภาพสวยมากๆพี่ นะคะพวกรอยเม็ดอาร์คพวกนี้นะคะสำคัญก็อยู่ครบทุกจุด ไฟท้ายเดิมๆโรงงานนะคะโลโก้สัญลักษณ์บอกชัดเจนหมด นะคะ ภายในสภาพสวยงามนะสำหรับรุ่นนี้นะคะใครที่สนใจต้องการออกรถนะคะต้องการสอบถามเพิ่มเติมโทรไลน์หาน้องเอมมี่ได้เลยนะคะมีครบหมดเลยด้านล่างนะคะรายละเอียดของเซลล์พวกไลน์พวกเบอร์เนาะก็แค่ปิดนี่กด พวกนี้ปิดให้เราแล้ว ก็จะค่อยๆปิดอย่างนี้ค่ะ สำหรับตัวกล้องนะคันนี้ติดตั้งกล้องหลังนะคะกล้องมองหลังเดิมโรงงานติดให้เรียบร้อย นะคะ ไฟท้าย LED รูปทรงสวยงามนะคะก็ Fortuner นะบอกเลยว่าสเปคนี้นะคะ ราคาค่อนข้างถูกเลย 999,000 บาทนะคะราคานี้นะคะคนเล่น Fortuner จะรู้กันนะบอกเลยว่าในราคานี้นะได้รับดอกเบี้ย 2.99% ผ่อนเพียงเดือนละ 16,000 ไม่เกินนี้ประมาณ 15,000 กว่าบาทนะสามารถจัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์เลยออกรถ0 บาทผ่อนสบายๆโปรโมชั่นดอกเบี้ย 2.99% นี้จะอยู่ถึงวันที่ 5 กันยายนนี้เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจติดต่อได้เลยนะที่เบอร์ 0967252736 นะคะบอกเลยว่ารถของเราทุกคันนะคะปรับสภาพให้เรียบร้อยสวยงามพร้อมใช้หมดเลยนะแล้วก็รถเดิมโรงงานหมดเลยค่ะไม่มีการย้อมแมวขายแน่นอนนะคะเชื่อถือได้เลยนะบริษัทเรานะคะใหญ่โตนะคะสต็อกรถมากมายกว่า400คันของเรานะคะ ภาษีพรบเล่มตรวจสอบได้หมดเลยนะไม่ชำรุดไม่สูญหายนะคะไม่ขาดนะสภาพดี รุ่นนี้นะคะ Toyota Fortuner 2.4V นะคะปี 2019 ขับเคลื่อน2ล้อป้ายทะเบียนนี้เลยนะใครสนใจแคปได้เลยค่ะพี่เดี๋ยวพาชมหน้าห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 นะคะดีเซลเนาะเครื่องยนต์สภาพสวยงามนะเครื่องนิ่งมากๆไม่สั่นไม่ดังไม่เยิ้มนะคะสายพานลมนิ่งเปลี่ยนตามระยะเรียบร้อยนะคะพวกอุปกรณ์ด้านในของภายในตัวรถเนี่ยเดิมทุกอย่างแน่นอนไม่เคยมีประวัติเปลี่ยนเครื่องเครื่องพังเครื่องชำรุดนะคะน้ำมันเครื่องของเหลวถ่ายทุกระยะครบกำหนดเปลี่ยนถ่ายค่ะพวกนี้ book service มีครบนะคะพี่นะสามารถเรียกตัวรถเช็คศูนย์ได้เลยนะพวกศูนย์เนี่ยสามารถเช็คได้เลย warranty มีให้ดูครบหมดเลยค่ะพี่ตามแต้มสีโรงงานนะคะหน้าห้องเครื่องพวกนี้สำคัญหมดนะบ่งบอกได้เลยว่าเดิมแน่นอนนี่พวกแต้มสีพวกนี้ค่ะ สีฟ้าสีชมพูสีเขียวสีขาวสีเหลืองพวกนี้เนี่ยเดิมหมดเลยแน่นอนตัวคานหน้านี่ค่ะพี่ คานหน้านะคะน็อตไม่เคยขยับเลยนะคานหน้าเดิมๆโรงงานที่สวยงามมากๆสำหรับคันนี้นะคะคานไม่เคยขยับเลย ไม่เคยมีการชนนานะคะหม้อน้ำเดิมโรงงานแน่นอน ไฟหน้าเดิมโรงงานนะคะ พวกนี้เนี่ยมีรหัสบอกหมดนะคะพี่ นะคะสำหรับใครสนใจนะคะคันนี้ติดต่อได้เลยนะแบตเตอรี่นะคะ ดูแลให้แล้วก็พวกของเหลวต่างๆ ดูแลให้หมดเลยค่ะ นี่ดูเสียงเครื่องนะคะสตาร์ทอยู่ก็คือเครื่องสภาพดีนะ เครื่องแบบนิ่งมากจริงๆค่ะพี่สำหรับใครได้คันนี้ไปเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่ามากๆสำหรับ Fortuner 2.4V นะคะขับเคลื่อน2ล้อคันนี้ปี 19 ในราคา 999,000 บาทค่ะ สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ตัวนี้จะออกรถ0บาทนะคะจัดไฟแนนซ์ได้ยอดสูงสุดเลย 999,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละ 15,000 กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้น สิทธิพิเศษนี้นะคะ ดอกเบี้ย 2.99 จะอยู่ถึงแค่วันที่ 5 กันยายนนี้เท่านั้นนะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะ สติ๊กเกอร์ตามอกสติ๊กเกอร์จากโรงงานต่างๆ ทุกอย่างครบหมดเลย นี่พวกรอยพวกนี้เห็นไหมพี่ นะคะ พวกรอยเม็ดอาร์คนะคะฝากระโปรงเนี่ยซีลจิกได้ พวกนี้เดิมๆโรงงานหมดเลย นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูน็อต ฝากระโปรง นะคะไม่เคยขยับเลยนะน็อตสภาพสวยงามไม่เคยขยับ ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวา นะคะ สภาพดีมากๆสำหรับรุ่นนี้นะ Toyota Fortuner สำหรับใครนะฮะที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะ สนใจตัว Toyota Fortuner นะคะ 2.4V ขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ สีขาวมุก ปี 19 เลขไมล์ 110,000 กิโลเท่านั้น รถบ้านมือเดียวนะคะคันนี้จัดยอดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ออกรถ0บาทเลยนะ ผ่อนเพียงเดือนละ 15,000 กว่าบาทต่อเดือน ติดต่อได้เลยนะที่เบอร์ 0967252736 ค่ะ เบอร์น้องเอมมี่ add ไลน์ก็ได้นะคะไลน์ลิงก์ ID ไลน์ทิ้งให้ด้านล่างใต้คลิปเรียบร้อย add ไลน์มาได้เลยนะคะ ขอดูภาพเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะสำหรับนะคะลูกค้าต่างจังหวัดนะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่เลยหน้าบ้านทั่วประเทศฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะนะคะก็ใครสนใจคันนี้นะคะโอนจองล็อกรถเพียง 5,000 บาทเท่านั้นนะคะเอกสารครบพร้อมเซ็นจบแน่นอนค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะกด Subscribe ให้ด้วยนะคะก็พูดพลาดตรงไหนนะคะก็ขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ